ยิงกันโหดมากเลยเฮ้ยโอ้ทำอะไรกันเนี่ย เออทำอะไรกันเนี่ยโอ้โห สงสัยก็รักกันไหมเมื่อกี้ เนี่ยถ้ายิงโดนอีกนัดหนึ่งนี่คือจบเลยนะจริงๆ เป็นไง เฮ้ย มันมีคนตรงเนี้ยมีคน เออปืนอะไรของ มีคนขอมานานนานแล้วนะครับแล้วผมก็เคยทำคลิปเจ้าปืนตัวนี้ไปนานนานเหมือนกันนะครับเคยทำไปนานเหมือนกันน่าจะสองคลิปเลยด้วยซ้ำแต่ไม่เป็นไรผมจัดให้เลยละกันและ ไอ ดี ผมเนี่ยสองดาวเนี่ยผมก็ไม่มีมาซะด้วย ก็ซื้อเลยละกันนะครับผมจัดไปฮะจัดไปครับ มันก็เป็นปืนเก่าเลยเนาะ วี แซด เนี่ยน่าคิดถึงเหลือเกินจริงๆโอ้โห มันเทพเลยนะสมัยก่อนเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี่มันจะเทพอยู่หรือเปล่านะมันเป็นปืนที่แบบ ซื้อด้วยเงินแคชด้วยไงเออซื้อด้วยเงินแคชด้วย นะคือแต่ก่อนเนี่ย ถ้าจะเติมซื้อเนี่ยซื้อปืนซื้ออะไรเนี่ยโอ้โหยังไม่มีพวกย้อมแมวไงยังไม่มีพวกย้อมสีไงอ่าพูดกันตรงๆเลย เนี่ยแหละ ก็จะซื้อพวกปืนแบบนี้กันน่าจะประมาณนี้นะ <laughs> ไม่รู้ว่าฉายามันควรเล่นอะไรดีนะครับก็ เอาเป็นว่า เล่นเป็นประมาณนี้ก่อนดีกว่านะ เผื่อแบบไม่ไหวไงหยิบลูกซองยิงแม่งเลยอะไรเงี้ยนะครับมาเดี๋ยวหาห้องเล่นกันดีกว่าอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วขอลองปืนหน่อยสิ หืมโอ้โห มาถึงยิงกัน นะ headshot เอา headshot เอาเลยนะจ๊ะ ต้องรื้อฟื้นกันสักนิดหนึ่งละปืนนี้เพราะว่า ผมแม่ง ยังไงอะ เริ่มไม่คุ้นเคยเลยไม่ได้เล่นนานเลย แล้วผมไม่เคยมีปืนที่เป็นของตัวเองซะด้วยก็คือยังไงดี แต่ก่อนเนี่ยยืมยืมแบบไหนยืมไม่ดีเพื่อนมาเล่นตลอดเลยนะเพื่อที่จะเล่นปืนนี้แหละ เนาะ ผมว่าใครๆก็ต้องเคยผ่านประสบการณ์แบบเคยเล่นปืนนี้หรือไม่ก็ไปเก็บปืนมาหรือไม่ก็ยืมเพื่อนอ่ะเอาเอาเป็นว่าทุกคนต้องเกือบทุกคนแหละเกือบทุกคนน่าจะเคยเล่นปืนนี้นะครับคือมันก็ แรงนะมันแรง แรงใช้ได้เลยอะ เนี่ย แม่งยิงแป๊บเดียว ผมยิงโดนไปนัดหนึ่งเองแล้วเพื่อนมายิงต่อนี่คือแป๊บเดียวตายเลย <laughs> โอ้สองนัด สองนัดระยะไกล นะ กดตัว B เนี่ยมันจะหยิบมีดออกมาเว้ย แล้วก่อนนะ โอ้ยจะจิ้มตูดหน่อยขอจิ้มตูดหน่อยขอขอจิ้มขอจิ้มเลยเอาเอา ไว้ใส่เลย อืม และคนที่จะตายต่อไปก็คือผมนะฮะตอนนี้ <laughs> แม่เขายิงกันโหดมากเลยเฮ้ยโอ้ทำอะไรกันเนี่ย เออทำอะไรกันเนี่ยโอ้โห มากองอะไรกันตรงนี้โอ้ย ตายเถอะ <laughs> นะ เออ สงสัยจะหนาวกันนะตรงนี้มันไม่ดีนะเออเฮ้ยมันจะหนาวได้ไงวะมันอยู่อยู่ทะเลทรายไม่ใช่เหรอ <laughs> สงสัยก็รักกันนะอะสงสัยก็รักกันไม่ไหมก็ เนี่ยถ้ายิงโดนอีกนัดหนึ่งนี่คือจบเลยนะจริงๆ เป็นไง สองนัด สองนัดจริงๆระยะไกล โหดมาก แม่งยังโหดอยู่เนี่ยจริงๆอ่ะ เอ้ยโอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง เลือดเหลือหนึ่งแล้วฉันจะตายแล้ว เอ้ยโดนเอาคืนว่ะ โอ้ไม่รีบตายจัง เน้นเน้น เล่นปืนนี้นี่มันไม่ต้องรีบยิงหรอก ยิงให้โดนก็พอ ถอยถอยละถอยหน่อย ถอยหน่อยโอเค น่ารักมากนึกว่าจะไม่ถอยกูซะแล้ว มา โอ้อีกคนนึงอย่าพึ่งได้ไหมกระสุนมันยังไงอะ <laughs> มันมีจำนวนจำกัดนะเว้ย <laughs> แต่ก็ตั้งสิบห้านัดเลยนะ โอ้โห แต่ถามว่าตัวนี้มันเคยมีตัวแบบย้อมสีไหมมันมีนะมันเคยมีเป็นตัวย้อมสี กระสุนมันก็เยอะกว่าเดิมแหละแล้วผมก็เคยทำคลิปไปแล้วล่ะ ก็ลองไปย้อนดูกันได้นะครับลองไปหาดูจำไม่ได้แล้วว่าคลิปไหนแต่เอาเป็นว่ามันมีอยู่จริงๆลองหน่อยครับลองของหน่อยครับขอลองของหน่อยครับ เฮ้ยซอมบี้ก็มาเฮ้ยซอมบี้ก็มา เสียงซองซอมบี้ เสียงดังชัดเจน เฮ้ย ว่ามากกว่าซอมบี้ก็คือ คือระเบิดหัวใจว่ะ เอาเอาเฮ้ยมึงตายได้ไงวะ ฮะ เดี๋ยว อ่ะหลบหลบหลบ <laughs> คือไอ้ที่ผมเก็บสไนนี่แบบไม่ใช่อะไรนะเว้ย กูจะไปยิงตัวข้างบนเว้ย แต่ไอเนี่ยมันมาพอดีเว้ย เออไอคนเมื่อกี้เขามาพอดี นะเขามาพอดีผมก็เลยแบบ ยิงแม่มเลย เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหตายกันไวเหลือเกิน อันแน่ไม่เอาครับลูกซองไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ คลิปนี้ <laughs> อยากเล่น วี แซด นะเดี๋ยวลูกซองเดี๋ยวทำไม่ไหว เดี๋ยวค่อยงัดเดี๋ยวค่อยงัด ไม้ตายเดี๋ยวมันเอาไว้ค่อยงัดครับ โอ้ ข้างหลังก็ยังมา เฮ้ยอยากมีดอ่ะมีดเปล่า <laughs> เฮ้ย <laughs> จิ้มจืดจิ้มจืด โอ้โหนี่ไงเรียบร้อยนะระเบิดหัวใจได้รับหัวใจไปเต็มๆ <laughs> แต่หัวใจแบบนี้ก็ไม่ไหวนะเว้ยแม่งพากูลอยเลยนะ เฮ้ยไม่ตายยัดดู เฮ้ยถอยกูโอ้เพื่อน เราขอโทษที่เราทำให้นายตาย เออเรียบร้อยหัวร้อนแล้วนะหัวร้อนแล้วนะ หัวร้อนแล้วนะ สองนัดจริงๆ ผมไม่รู้นะว่าตัวเลือดร้อยสองมันกี่นัดนะแต่ตัวเลือดร้อยเดียวนี่คือสองนัดอะ แม่งออกไปนี่คือแบบ แม่งรอกูเลย พวกเจ้ามันนิสัยไม่ดีพวกเจ้าอ่ะดักเกิด <laughs> พวกเจ้ามันนิสัยไม่ดีเอ้ยลูกซองไม่เอาได้ไหมเดี๋ยวก่อน เอาไอ้ซินหมดเลยแก แกไม่แบ่งให้ฉันเลยอ่ะ <laughs> ไหน อยู่ไหนกันเนาะอืม อืม อืม เฮ้ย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 กูไปแล้วไปแล้วเล่นกันเลยเล่นกันเลยเล่นกันเลยโอ้โหระเบิดหัวใจมาแบบนี้ไม่เป็นไรครับผมไม่อยากได้ความรักแล้วครับ <laughs> นะแค่ก็ดูรักผมแค่นี้ก็พอแล้วนะในเกมไม่เอาครับ ระเบิดในเกมนี่มันไม่เอาครับมันมันยังไงอะ มันตุ้มตามครับนะมันตุ้มตามเลยอะ เฮ้ยโอ้โห นี่นี่ไม่เอาระเบิดหัวใจไม่เอานะเอากระสุน วี แซด ไปอืมเอากระสุน วี แซด ไป มาต่อกันอีกสักรอบ มาถึงหลอยก่อนเลยโอ้หน้ากากเด้งแล้วหน้ากากเด้งเลยมาถึงหน้ากากเด้ง โอเคไม่ใช่แค่หน้ากากเด้งเดียวนะครับมาถึงกูก็โดนยิงตายเลย เฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนตรงเนี้ยมีคน เออ แค่นี้ก็พอใจแล้วจริงๆนะ headshot เต็มๆครับ อยู่ไหนครับสโต แค่นี้พอแค่นี้พอ โอ้โห headshot ปืนอะไรของมันอะสามรอบแล้ว <laughs> เฮ้ยใจเย็นดิเป็นไรเนี่ย อะไรอะเพื่อนใจเย็น เดี๋ยวนะผมไปยิงเขาถึงสามรอบเลยเหรอสองรอบหรือสามรอบก็จำไม่ได้ละ ว่าว่ามีคนหัวร้อนแล้วล่ะจริงๆตอนเนี้ยเดี๋ยวได้มีคนหัวร้อนละมีคนหัวร้อนละ <laughs> มีปะ <laughs> เออ เดี๋ยวร้อนไปเลยเพื่อนโหนปืนนี้มันก็อยู่ในคลังมาตั้งนานแล้วนะ ควาย <laughs> เอาเป็นไรเนี่ยหัวร้อนทำไม โอ้ย เฮ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โอ้โอ้พอพอพอ กูจะหลับแล้วอะ ขอสักทีก่อนตาย เฮ้ยโดนแล้วโหยิงไปห้ารอบเลยเหรอวะ เรียบร้อย เดี๋ยวร้อนไปเลยนะ ปืนมันน่าหัวร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
Chain stopper. Helmet protection. Double kill.
เขาไปเล่นกันตรงไหนหมดวะ เฮ้ย เรียบร้อย เน่เน่ <laughs> เงียบละ ไม่หัวร้อนละ <laughs> จริงๆผมไม่หัวร้อนไม่อะไรละอืมแต่กูเนี่ยหัวร้อนมากเลยตอนนี้ปัง สวยพี่โอ้โหเนี่ยกูหัวร้อนมากเลยตอนนี้ ยิงคนนี้นิดเดียวเองอ่ะผมตายอย่างไวเลยตอนเนี้ย อ่าวะ โง่ เอ้าตาใครเฮีย ใจเย็นทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ <laughs> ทำไมต้องด่ากันขนาดนั้นนะทำไมต้องด่าโง่ด้วย เออเรียบร้อยเกมก็จบไป <sighs> โอเค แค่นี้แล้วกันนะ ผมก็คงเล่นมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วเพราะว่าดูจากสถานการณ์ในเกมที่ผมเล่นตอนนี้คือแบบ กูเริ่มกระจอกละกระจอกมากละตอนนี้โคตรอ่อนเลยนะครับโอเคครับผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมขอบคุณที่รับชมมากๆครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm